นับเดือนที่ผ่านมาครับที่พี่น้องในจังหวัดภาคใต้ประสบภัยน้ำท่วม ทุกหน่วยงานทั้งเอกชนทั้งภาครัฐก็ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยเหลือ หนึ่งในนั้นก็คือพี่น้องทหารเรือครับ ตามนโยบายที่ผู้บัญชาการทหารเรือยึดเอาไว้ก็คือทหารเรือจะไม่ทิ้งประชาชน ก็ส่งเรือหลวงเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาคใต้ มีเรื่องราวของเรือหลวงอ่างทองมาอัปเดตด้วยครับ
ค่ะล่าสุดนะคะมีรายงานว่าตอนนี้เรือหลวงอ่างทองค่ะได้กลับฐานที่ตั้งเดิมแล้วค่ะหลังจากที่หมู่เรือบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือมีเรือหลวงอ่างทองนะคะเดินทางมาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ค่ะวันนี้ก็ได้ส่งมอบพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้กับศูนย์บรรเทาทุกข์สาธารณภัยกองทัพเรือภาคที่สองโดยเรือหลวงกระบี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางกลับที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ ล่าสุดนะคะมีรายงานว่ามีการเดินทางกลับพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเบลสองหนึ่งสองและกำลังพลจอดเรือทอดสมออยู่ที่ชายฝั่งหัวไทรนครศรีธรรมราชก็มีประชาชนในพื้นที่เนี่ยแหละค่ะมาขอบคุณกองทัพขอบคุณชาวเรือหลวงอ่างทองที่ให้ความช่วยเหลือมาตลอดระยะเวลาที่เจอกับวิกฤตนะคะ หลังจากนี้ค่ะเรือหลวงอ่างทองก็จะเดินทางกลับที่ตั้งที่อำเภอสัตหีบที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ครับ